สิ่งทุกอย่างที่อยู่ในบ้านตัวอย่างหลังนี้นะคะ ให้กับคุณลูกค้าทั้งหมดเลย จะเป็นบ้านสไตล์นอร์ดิกนะคะ ในราคาอยู่ 3.7 ล้าน เขาเรียกว่าหั่นราคาแหลกลานเลยค่ะ หน้าบ้านเนี่ยกว้างอยู่ประมาณ 9.7 เมตรด้วยกัน เข้าไปประมาณ 14.5 เมตรในส่วนของตรงนี้นะคะ จะเป็นในส่วนของห้องรับแขก แอร์ผ้าม่านเปิดทั้งหลังโต๊ะรับประทานอาหารโซฟาให้กับลูกค้าหมดเลยค่ะ เตาไฟ hood ดูดควันนะคะ เครื่องซักผ้าน้ำปั๊มน้ำอันนี้คือห้องน้ำเล็กของบ้านหลังนี้นะคะ ห้องอเนกประสงค์เนี่ยทำเป็นห้องเด็กก็ได้ใส่ใจในส่วนของบันไดมาก อันนี้จะเป็นในส่วนของห้องนอนเด็กนะคะ ห้องนอนกลางเนี่ยก็จะกว้างอย่างนี้เลย ใส่ตู้ใส่เตียง take view สวนเลยนะคะ ทุกห้องเขาเรียกว่าใหญ่เกินเบอร์ค่ะน้ำที่ใช้ก็ได้สุขภัณฑ์อย่างนี้ไปด้วยเลย อันนี้ใส่เตียง 6 ฟุตนะ เป็นโถงแบบสามเหลี่ยมขึ้นไปอ่ะห้องนอนใหญ่นะคะ จากตู้เสื้อผ้าแล้ว walk in closet เข้าไปข้างในด้วย หน้ากระจกแบบนี้นะ แล้วก็จะมีห้องน้ำในตัวด้วย น้ำ master ได้อย่างคุ้มค่าจริงนะคะ